ไม่ มันจะเป็นอย่างนี้ไม่ได้ เอมิลี่
ฉันฝากเธอด้วยนะนาตาลี ฉันรู้ดีว่าเขาดื้อแค่ไหน และมันยากมากที่จะกล่อมให้เขาเลิกตามล่ามิราคูลัส แต่เธอต้องทำเพื่อเอเดรียน เขาต้องการพวกเธอทั้งคู่ และฉันรู้ว่าเธอจะดูแลเขาเหมือนแม่แท้ๆ
ฉันขอโทษ ฉันทำผิดพลาด แต่ฉันสัญญาว่าฉันจะต้องได้มิราคูลัสมาก่อนเขา ฉันจะไม่ยอมให้เขาสร้างโลกบ้าคลั่งตามที่คิดเอาไว้แน่ อ๋อ เข้ามา
นาตาลีผมอยากรู้ว่า ทุกอย่างเรียบร้อยไหมครับ
จ้าจ้าเรียบร้อยดี มีอะไรเหรอเอเดรียน
ผมชอบผู้หญิงคนหนึ่งที่โรงเรียนผมควรสารภาพไปตรงๆหรือแต่งกลอนให้เธอแบบในหนังสือผมไม่รู้ว่าควรจะทำยังไงจริงๆอ่ะแล้วคุณล่ะครับครั้งแรกที่คุณตกหลุมรักคุณทำยังไงเหรอ
ฉันเหรอก็ฉันทุ่มวัยสาวไปกับการสู้กับงูเฝ้าสมบัติ ความรักมันเป็น เรื่องซับซ้อน
อืม นาตาลีสิ่งที่เกิดขึ้นกับแม่ผมจะเกิดขึ้นกับคุณหรือเปล่า
ไม่หรอกนะฉันไม่เป็นอะไรหรอกไม่ต้องห่วงฉันนะเอเดรียนรีบไปเถอะเดี๋ยวก็ไปเรียนสายพอดีฉันสบายดีสุดๆเลยอย่าห่วงนะ
เอมิลี่ผมไม่รู้ว่าจะทำยังไงดีผมไม่รู้จะอยู่ตัวคนเดียวยังไง
คุณไม่ได้ตัวคนเดียว
นาตาลี
เมื่อนานมาแล้วฉันเคยสัญญาจะเอาของวิเศษที่คุณตามหามาให้แต่ก็ยังเอามิราคูลัสของเลดี้บัคกับแคทนัวมาไม่ได้ถึงเวลาที่ฉันต้องทำให้ได้ตามสัญญาแล้ว
ไม่นาตาลีเธอเสี่ยงมากเกินไปแล้ว
ถึงเวลาที่ต้องเสี่ยงแล้วผสานอาคูมาฉันเลย